สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภา289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือนะคะฝีมือชาวบ้านในชุมชนนะคะมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลนะคะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าสวยๆก่อนใครค่ะ วันนี้มาชมผ้าไหมผืนแรกนะคะ เป็นผ้าไหมยกดอกนะคะยกดอกพิกุลนะคะ เป็นผ้ายกดอกแบบนี้นะคะเชิงสไลด์แบบนี้ค่ะเป็นผ้าไหมเหมือนกันนะคะไม่มีลายนะคะไม่ได้มัดหมี่นะคะ ลายยกดอกแบบนี้นะคะเล็กๆนะคะ เป็นผ้าขนาด1 คูณ 2 เมตรนะคะ จะเป็นผ้าสีแบบนี้ค่ะ เป็นผ้ายกดอกนะคะ เชิงเป็นแบบนี้ค่ะ นานๆจะมีมานะคะแบบนี้ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,400 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เป็นผ้าไหมเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้มัดหมี่นะคะ ไม่ได้มีลาย โทสีพื้นออกมานะคะแต่ทำเครือเป็นเชิงสไลด์นะคะสีแบบนี้เครือนะคะ สนใจทักมาค่ะเป็นผ้าไหมนะคะยกดอก พิกุลนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าไหมสามตะกอเหยียบห่อนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะ มัดหมี่แบบนี้นะคะไม่ค่อยมีค่ะคล้ายๆโฮลเปรขนองนะคะแต่ไม่ใช่ค่ะเป็นมัดหมี่ล้วนๆเลยค่ะ คือสวยแปลกนะคะลายสวยแปลกนะคะแบบนี้ เพิ่งเคยเห็นนะคะลายนี้ สวยอีกแบบนะคะคล้ายๆโฮลแปรขนองค่ะแต่ไม่มี ไหม หางกระรอกขั้นนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,100 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะเป็นสามตะโก เหยียบเหาะนะคะสมปักปูมชัยคลุยสีธรรมชาตินะคะลายนี้ เพิ่งเคยเห็นนะคะเพิ่งนำมายกนะคะ สามตะกอเหยียบเหาะสีธรรมชาตินะคะลายแบบนี้นะคะเป็นคลื่นๆนะคะสวยอีกแบบเนื้อผ้าสวยนะคะผืนนี้เนื้อผ้าสวยมากค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ กุญแจนะคะ กุญแจจีนค่ะแบบนี้ เป็นผ้าห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ สีสวยค่ะผืนนี้สีสวยเนื้อผ้าสวยนะคะ นี่ค่ะ หน้านางนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,400 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นผ้าตะกอมีหน้านางชายครุยนะคะสีแบบนี้ออกหวานๆนะคะ พื้นต่อไปค่ะ ผ้าหกตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าทอสอดริมบนล่าง เชิงสไลด์เชิงด้วยนะคะ เครือริ้วด้วยค่ะผืนนี้เครือริ้วแบบนี้นะคะ มีริ้วแบบนี้ค่ะที่เครือ เนื้อผ้าสวยค่ะ เป็นผ้าหกตะกอนะคะ ผ้าหกตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ เครือริ้วแบบนี้ค่ะ สีแดงสดสวยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,200 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็นผ้าหกตะกอนะคะ ทอสอดริมบนล่าง ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอทอยกดอกลายเม็ดมะยมนะคะ ทอสอดริม บนล่างค่ะ สีนี้ก็สวยนะคะ ผ้าสไลด์เชิงแบบนี้นะคะ ลายเชิงแบบนี้ สีสวยสดใสมากๆนะคะ ยกดอกลายเม็ดมะยมนะคะ สวยอีกแบบค่ะ นานๆจะมานะคะ ส่วนใหญ่ผ้าหกตะโกมีแต่ลายลูกแก้วเยอะมากๆนะคะ ยกดอกเม็ดมะยมไม่ค่อยมีค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,200 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าทอสอดริมนะคะ จะสวยนะคะ คือเชิง เวลาใช้ไปนานๆนะคะ เชิงจะไม่ม้วนนะคะ ชายผ้าจะไม่ม้วนค่ะ ข้อดีของ การทอสอดริมนะคะ ถ้าท่านใดไปนุ่งเฉยๆนะคะ คือชายจะแข็ง ก็จะไม่ม้วนนะคะ พื้นต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ลายนางรำสีสวยสดใสมากๆค่ะ ลายนางรำแบบนี้นะคะ สีสวยค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ผืนนี้เนื้อหนานะคะ ยกดอกเม็ดมะยมค่ะ แบบนี้ค่ะ ลายนางรำสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สีสวยนะคะ นางรำสีสวยมาก ลงสีได้สวยค่ะผืนนี้ บางทีผ้าก็วนไปวนมานะคะ คือ ถ้า คนทอนะคะทำผืนไหนออกมาแล้วขายเหมือนจำหน่ายได้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำมาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ บางทีผ้าก็จะเหมือน เอ๊ะทำไมผืนเดิมๆจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ บางทีก็ ขายไปแล้วแล้วก็ได้ผืนใหม่มา กับบางทีก็ยังอยู่ก็ขายไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะวนนะคะ วนในลักษณะที่ว่า ได้ผืนใหม่กลับมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ เครือสมอค่ะ สมปักปูมชายครุยนะคะ ลายดอกรักราชกัญญานะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านด้วยค่ะ ห้าตะโกทอด้วยไหมบ้านนะคะ ลายดอกรักราชกัญญานะคะ ลงสีได้สวยแบบนี้นะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ สมปักปูมชายครุยนะคะ ห้าตะกอเครือสมอค่ะ ลงสีได้แบบนี้นะคะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งค่ะ เครือสมอสวยๆนะคะ ลงสีได้สวยมากค่ะ สลับลายแบบนี้ ท่านใดสนใจทักมานะคะห้าตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ เครือสมอ สมบัติปูมชายครุยทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ 3,400 บาทค่ะ เขาลงสีได้สวยผืนนี้นะคะ ทอด้วยไหมบ้านด้วยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ เนื้อไหมบ้านสวยค่ะ ผืนนี้เนื้อไหมบ้านสวยนะคะ ผ้าเชิงบนล่างมีหน้านางชายครุยค่ะ ออกแดงนะคะ แดงมากๆด้วยนะคะ แต่เนื้อสวยค่ะผืนนี้ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ สี่ตะโกทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ สมปักปูมชายครุยทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผ้าทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้าน สมปักปูมนะคะ ชายครุย ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ลายแบบนี้ค่ะ ผ้ายกดอกลายลีลาวดีนะคะ สมปักปูมชายครุย ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ ท่านใดสนใจนะคะ ราคาเบาๆค่ะ 4,600 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ 4,600 บาทค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้ไหมบ้านนะคะ เนื้อไหมบ้านค่ะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ สนใจผ้าไหมสวยๆทักมาค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้โทรมาคุยกันนะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ